ครับ เอส เค ครับครับ คลิปนี้มาชมในเรื่องของ การสัมมนาพื้นฐานการซ่อมหัวฉีดรีโว่นะครับ ซึ่ง เอส เค เราจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สาม ตุลา เวลา เก้าโมงครึ่งถึง สิบหกจุดสามศูนย์ ห้องอบรม สกายเทคชอป อยู่ที่สี่แยกท่าอิฐถนนรัตนาธิเบศร์ อยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ หัวข้อการสัมมนานะครับก็ จะมีในเรื่องของหลักการทำงานนะครับ โครงสร้างของหัวฉีดรีโว่การปรับตั้งการเปลี่ยนปลายหัวฉีด การซ่อมและก็และก็การแก้ไขปัญหานะครับ สำหรับค่าสัมมนาก็เพียง สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าท่านชำระก่อน สิบห้า กันยาก็เหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หลัง สิบห้า กันยา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ถ้าถ้าชำระหน้างานก็ชำระ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เราจะรับจำนวนจำกัดอยู่ประมาณ สามสิบ ท่านนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อ การดูแลนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอาจารย์ก็จะได้ สามารถเข้าถึงผู้เข้าสัมมนาได้อย่างใกล้ชิดนะครับ กว่าที่ผ่านๆมานะครับ ผ่านๆมาเรามีผู้เข้าสัมมนาค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งก็เป็นเป็นข้อข้อด้อยนะครับ ข้อบกพร่องตรงนั้นด้วยนะครับ ในเรื่องของการดูแลนะครับ เจเนเรชันของหัวฉีดนะครับ ก็มี สี่ รุ่นหลักๆนะครับ รุ่นที่ หนึ่ง เป็นหัวฉีดที่ไม่ใช่คอมมอนเรลนะครับ หัวฉีด พี ห้าสามแปด ไม่ใช่หัวฉีดคอมมอนเรลนะครับ แต่เรามัก มา modify นะครับ ใส่หัวฉีดคอมมอนเรลนะครับ ใส่ วีโก้ได้ ใส่ ดีแม็ก ได้นะครับ หัวฉีด ห้าสามแปด เนี่ย เป็นหัวฉีดที่ให้น้ำมันค่อนข้างเยอะนะครับ เขาก็เลยมานิยมใช้ในรถแข่งนะครับ รุ่นที่สองนะครับ เป็นหัวฉีดตระกูล P นะครับ หัวฉีดตระกูล P เนี่ยจะมีใช้งานได้กว้างขวางมากที่สุดนะครับ เยอะที่สุดนะครับ อย่างเช่น พี เก้าสี่เจ็ด นะครับ พี แปดเจ็ดเก้า พี หนึ่งศูนย์หกสอง นะครับ ที่ขึ้นต้นด้วยรหัส P นะครับ ก็เป็นหัวฉีดตระกูล ขออภัยฮะ เป็นหัวฉีดรุ่นที่สองทั้งนั้นนะครับ รุ่นที่สามนะครับ เขาจะใช้คำว่า G นะครับ แล้วก็มีเลขสามเลยนะครับ Generation ที่สามนะครับ แล้วก็ตามด้วยเบอร์หัวฉีด จี สาม เอส สามสอง จี สาม เอส หนึ่งศูนย์สาม อะไรพวกนี้นะครับ เป็นหัวฉีด รุ่นที่สามนะครับ ก็จะมีขนาดเข็มเล็กลงนะครับ กว่าตระกูล P นะครับ หรือรุ่นที่สองนะครับ พี แปดหกสาม อันนี้เป็นหัวฉีดรุ่นที่สองนะครับ แล้วก็ เอส หนึ่งศูนย์สาม บวกนะครับ อันนี้เป็น หัวฉีดของ ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็ขนาดเข็มก็จะมีขนาดที่เล็กลงนะครับ กว่าแต่หัวฉีดตระกูล P นะครับ ถัดมาเป็นหัวฉีดรุ่นที่สี่ หรือหัวฉีดรีโว่นะครับ เป็นรุ่นล่าสุดนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายหรือเปล่านะครับ หัวฉีดรีโว่เนี่ยมีโครงสร้างพื้นฐานที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ จากลักษณะเข็มที่มีลักษณะเป็นเหลี่ยมด้วยนะครับ แล้วจากตัวของ nozzle นะครับ ซึ่ง ไม่มีชุด control valve นะครับชุดชุด control valve หรือแผ่น orifice เขาจะเขาจะ ฝังอยู่ข้างในตัว nozzle เลยนะครับ หัวฉีดรุ่นนี้ก็มีข้อดีนะครับคือมีการไหลกลับน้อยมากนะครับแล้วก็ทำงานที่แรงดันค่อนข้างสูงนะครับแรงดันแรงดัน สองพันสี่ร้อย บาร์นะครับซึ่ง ทำให้ประหยัดน้ำมันแล้วก็ได้แรงนะครับได้แรงม้าที่ดีนะครับ โอเคครับสำหรับท่านที่สนใจเข้าสัมมนากับเรา สกายเทคชอป นะครับก็ ติดต่อลงทะเบียนเข้ามานะครับผ่านทีมงานของเรานะครับโอเคครับ เอส เค ขอบคุณครับสวัสดีครับ